อำเภอด่านช้างเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดสุพรรณบุรี ทิศเหนือติดต่อกับเขตป่าภูเขาของจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนบ้านละว้าวังควาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 อยู่ห่างจากอำเภอด่านช้างเกือบ 100 กิโลเมตร อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติพุเตย
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใส
เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล
ใส
ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
นักเรียน 267 ครับขยายโอกาสอยู่ในตำบลวังยาวครับเรารับเด็กในตำบลวังยาวมาเรียนทั้งหมดเขตอุทยานแห่งชาติพุเตยนะฮะซึ่งโดยมากเด็กเก่าๆเนี่ยเขาจะไม่มาเรียนจบป.6 แล้วเขาก็อยู่ในป่าในไร่เขาแหละเราก็เลยไปรับมาเรียนทั้งหมดเลย
ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาว
ไปรับส่งฟรีครับ
โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนดีในป่าใหญ่
ถึงใจ
เป็นความหวังของบรรดาผู้ปกครองที่อยู่ในเขตป่าภูเขาห่างไกล ที่จะได้ส่งลูกหลานให้ได้เล่าเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ครูผู้เสียสละตน อดทนอยู่ห่างไกลความสบาย
จากการที่เป็นโรงเรียนอยู่ในเขตป่าภูเขาห่างไกล ปัญหาที่สำคัญคือน้ำดื่มสำหรับคุณครูและเด็กนักเรียน โรงเรียนนี้ได้ผลิตน้ำดื่มเพื่ออุปโภคและมีการจำหน่าย
ต่อไปเป็นการวัดค่าน้ำนะครับ ก่อนผลิตนะครับ ค่าน้ำตอนนี้จะอยู่ที่ 010 นะครับ 010 นี้ผลิตได้นะครับ ไม่เกิน 500 นะครับ 500 คือของกรมอนามัยนะครับ เดี๋ยวเริ่มแห้ง ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับทำการปิดผนึก กดฝา ปิดเกลียวให้ดังนะครับ
ส่วนหนึ่งคือตอนแรกให้เด็กดื่มนะครับแล้วก็ผลิตขายสำหรับงานต่างๆก็จะบริการชุมชน ที่ขายก็คือเอาเงินไปวิ่งรับส่งเด็กเรียนโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์เด็กมาเรียนฟรีรับส่งเด็กฟรี
น้ำดื่มขวดเล็กขายโลละ 40 บาท ขนาดกลาง 45 บาท ขวดใหญ่ 6 ขวดขาย 45 บาท ถ้าหากผู้ปกครองหรือชุมชนมีงานบวช งานบุญ งานศพ ทางโรงเรียนก็จะนำน้ำดื่มไปบริการให้ฟรี
ตอนนี้เด็กเรียนยังไม่มาก็เลยให้ครูเขาผลิตอย่างเดียวถ้าเกิดเด็กมาก็จะให้เด็กผลิตแล้วเราก็จ่ายเงินเป็นค่าจ้างให้เด็กนะครับโลละ2 บาทเป็นค่าผลิตถ้าเกิดถ้าเต็มวันนี้ก็เป็น100 โลนะครับก็มีของระบบราชการแล้วก็ของสหกรณ์บ้างอะไรบ้างเงี้ยของศึกษาธิการจังหวัดก็มาใช้ตาที่นี่ครับ
รายได้จากการผลิตน้ำดื่มส่วนหนึ่งแบ่งให้นักเรียนที่ช่วยในการผลิต นับว่าสร้างรายได้ให้นักเรียนเป็นอย่างดียิ่ง รายได้อีกส่วนหนึ่งทางโรงเรียนจะนำไปเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับการรับส่งนักเรียน ต้นทุนการผลิตที่สำคัญคือค่ากระแสไฟฟ้า ขณะนี้ทางโรงเรียนได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อลดต้นทุนในการผลิตน้ำดื่มของทางโรงเรียน
แผงโซลาร์เซลล์ที่นี่นะครับ450 วัตต์นะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่สุดนะครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จาก ราชภัฏนครปฐมนะครับซึ่งสนิทกับ เจ้าของโรงงานนะครับก็ได้นำมาติดตั้งให้เรา นะธรรมดาเนี่ยไฟเนี่ยใช้สำหรับ ใส่มิเตอร์น้ำ นะครับแต่ในเมื่อถ้าเราไม่ได้ทำน้ำนะครับเราก็จะใช้แอร์ที่นี่นะเพื่อให้ได้มีการเรียนการสอนด้านคอมพิวเตอร์และเด็กนะที่เราเด็กร้อนเราก็เลยติดแอร์ให้เด็กก็มีระบบ safety sense เหมือนกันหมดนะครับใช้ระบบไฟรั่วตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับไฟฟ้าทุกอย่าง นะครับมีแผงวงจร ป้องกันไฟดูดไฟรั่ว ปลอดภัยมากขึ้นครับเพราะว่า ตรงนี้มันมีของใหม่ๆแล้วก็เป็นของที่ได้มาตรฐาน เป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดครับค่าไฟเราสวิงระหว่าง 12,000 ถึง 17,000 เราก็เลยติดตัวนี้ติดตั้งตัวนี้นะครับเพื่อ จะได้ลดค่าไฟลง
จะประหยัดค่าไฟเดือนละเท่าไหร่
ตอนนี้เขาคิดว่า 3,000 5,000 บาท นะฮะแล้วก็เป็นการช่วยเหลือเด็กที่ว่า เวลาเรียนแล้วร้อนเราก็เลยติดแอร์ให้เขาเด็กเรียนที่นี่เรียนฟรีทั้งหมดนะครับ เราก็รับไปส่งมาฟรีแล้วก็มาเรียนกลัวเด็กว่าจะ เกิดเรียนแล้วไม่สนุก เรียนแล้วเกิดความทุกข์เกิดร้อนเกิดอะไรเงี้ยเราก็เลยติดแอร์ให้ครับ
โรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนแรก แล้วก็น่าจะเป็นแห่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีของเราที่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการประหยัดพลังงานให้กับทางราชการ ถือว่าเป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีให้กับพวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต3ในส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่ง นักเรียนได้ใช้ประโยชน์จากน้ำดื่มที่มีคุณภาพ นอกจากนักเรียนแล้วยังได้ประโยชน์ไปสู่คุณครูแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงด้วย วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมที่โรงเรียนบ้านละว้าวังควายของท่านผู้อำนวยการบุญรอดพลเสนได้มาเห็นศูนย์การผลิตน้ำดื่มของโรงเรียน แล้วก็ท่านผู้อำนวยการได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็ได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเป็นการลด การใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นการประหยัดงบประมาณของทางราชการได้อุทิศตนให้กับทางราชการถือว่าเป็นคุณานุปการอันสูงยิ่งของเราชาวสพฐ.
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู